สวัสดีเพื่อนๆชาวเครื่องเสียง ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็อื่นๆนะครับผม วันนี้เราจะมาประกอบ Power Amp จิ๋วเป็นระบบ DC ครับผม ก็คือไฟแบตเตอรี่ครับผม สั่งมาจากแอปแอปหนึ่งนะครับผม มาบอกเบิ้งครับผมมันนี่คือฝาหน้าฝาหลังครับผมชี้เบิ้งนี่เอาพัดลมใส่ประมาณนี้ เอาฝาด้านล่างมันสิเหนียบประมาณนี้ครับผม สังเกตเบิ้งดีๆครับผมมันจะมีเสายาวๆให้ทั้งหมด4เสาแล้วก็น็อตนี่ซ้ำกันหมดนะครับผม เสียจังใดมันสิได้ว่าดี มันสิมีเสาสั้นเสายาวสังเกตเบิ้งดีๆครับผม อันนี้คือ อุปกรณ์นี้เขาให้สำเร็จมาแล้วครับผมเราแค่มาประกอบฝาแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับผมก็ประกอบผิดประกอบถูกนี่นะครับแต่สุดท้ายผมก็ประกอบได้ครับผมก็คิดว่า บ่ยากเกินความสามารถครับผม อันดับแรกครับผม เราเอา น็อตสั้นครับผม มาขัน เข้ากับฝาด้านล่างสุดนะครับผมฝาด้านล่างสุด ขออนุญาต replay เพื่อความเร็วนะครับนี่ผมจะใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ด้วยความรวดเร็วครับผมฉันหาน็อตหายครับผมประมาณนี้ครับผมเมื่อขันน็อตสั้น4ตัวเสร็จแล้วเราจะนำมาประกบเข้ากันครับผมมันจะมีรูพอดีมันอยู่นะครับ สังเกตดูดีครับผม ให้ถูกด้านครับผมนี่จะอ้าเข้าไปวันนี้มันจะพอดีกับรูเลยนะเป๊ะพอดีมันจะประมาณนี้ครับผม เห็นไหมครับ จากนั้นเราประกอบเข้าด้วยกันดีแล้ว เราสังเกตดูครับผมมันถูกด้านมันจะเป็นห่างนิดนึงครับผม ทีนี้เราเอาเสายาวมาสังเกตดู จะเอาเสายาวมาขันต่อ มันจะเป็นเกลียวสองข้างนะครับ เราจะมาขันต่อ ใส่กับ ตัวที่มันขาสั้นนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องมาวัดขนาดแทกดูก่อนครับผมว่ามันใช่หรือเปล่า น่าจะใช่แล้วก็นี่นะครับ เริ่มหมุนน็อตยาวที่มัน เอามาใส่กับน็อตที่มันโผล่สังเกตไหมมันจะมีแต่น็อตสั้นที่ใส่ลงไปแล้วมันจะพอดี มันจะมีโผล่ต่อขึ้นมาให้เรา ได้ขันน็อตยาวใส่ประมาณนี้ครับผม แล้วบนตัวน็อตยาวสังเกตดูดีๆ มันก็จะเป็นเกลียวสองข้างก็คือเราไว้ ให้เราขันน็อตเล็กๆครับผม แล้วก็ปิดฝาบน ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับผมดูสังเกตดูครับนี่เสร็จแล้วมันจะประมาณนี้ครับผม จากนั้นเราก็ขันน็อตเข้าครับผมน็อตที่มันเหลือน็อตทุกตัวก็จะให้มาพอดีนะครับ ไม่มีขาดไม่มีเกิน สังเกตดูถ้าประกอบถูกปุ๊บน็อตมันจะหมดพอดีครับผมไม่มีเหลือเลย แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมมันจะให้มาน็อตมาประมาณ น็อตสั้น เสาสั้น4เสายาว4น็อตล่าง4น็อตบน4นะครับเป็นน็อต8ตัว ประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับผมรูปร่างจะออกมาประมาณนี้ด้านข้าง ขอบข้างมันไม่มีปิดนะครับ มันจะเป็นโล่งๆอย่างนี้ เอาไว้ให้เรามันระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ส่วนมากจะอยู่ภายในครับผม เขาก็เลยให้ประมาณนี้ ก็อย่างว่าแหละครับของถูกก็จะประมาณนี้ครับผม มันไม่ใช่ อะไรมันเหมือนของเล่นเด็กน้อยครับผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ผมก็เลยเอามาประกอบเล่นเฉยๆครับผม เงินมันหลายอะนะมันดูผมยังซื้อยังก็เลยซื้อมาเล่นๆประมาณนี้ครับผม พอได้เปิดประมาณว่าเปิดกินเลี้ยงเล็กๆในวงเล่าหรือว่าไปไล่ไปนาครับผม ไปสูบน้ำสระปลาก็จะได้เปิดเล่นๆครับผมนี่ครับผมประกอบเสร็จแล้ว ด้านหลังเราก็จะใส่สายลำโพงครับผม ก็ดูตาม รูปที่ลงไปครับผมก่อนหน้านี้ครับผมแต่คลิปประกอบก็ผมเพิ่งทำลงครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ลำลากันไปก่อนครับผม สนใจติดต่อได้ครับผม อยากให้ทำคลิปอะไรบอกคอมเมนต์มาได้ครับผม